จะว่าไปเจ้าของร้านไก่ทอดก็สวยดีนะ
ไปเจอมาเหรอ ห้ามไปพูดอะไรกับเธอนะ
ฉันน่ะไม่พูดอะไรอยู่แล้ว
ได้บอกเธอไหมว่าฉันเป็นยมทูตอะ
ที่นายบอกอึนทักว่าดึงดาบแล้วฉันจะตายเลยล่ะ
เฮ้ย <laughs> นี่นายบอกจริงเหรอจริงดิ ทำไมนายเป็นคนเอ้ยเป็น Goblin แบบไหนเนี่ยฮะเฮ้ยอะไรอะไรเขาเขามาได้ยังไงอะ
เฮ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมาได้ไงอะ
เฮ้ย
คือคือคือว่าผมต้องขอโทษจริงๆครับแต่ว่าข้าศึกมาจ่อแล้วขอขอใช้ห้องน้ำหน่อยนะครับ
เขาเป็นมนุษย์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เขายังไม่ตาย มนุษย์มาที่นี่ไม่ได้เนี่ย
ว้าว
โอ้ได้โปรดเถอะครับผมจะทำไงดี ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
นู่นนู่นนู่น
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ว้าว เชื่อว่าความสิ้นหวังทำให้เขาเปิดประตูเข้ามา
ไม่อยากจะเชื่อสายตาเลย
ถ้าหากนายเชื่อในพระเจ้าทำไมไม่เชื่อความสิ้นหวังของมนุษย์ล่ะนี่คือสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าความมุ่งมั่นมีพลังเปลี่ยนชะตาได้
นี่มนุษย์มาปลดทุกข์ ในห้องดื่มชาของวิญญาณได้ยังไง แล้วจะรายงานเรื่องนี้ยังไงเนี่ย นั่งลงเลย นายต้องเขียนรายงานมันเป็นความผิดของนาย
เอาไปให้ด็อกวาเขียนเถอะ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ